โอเค สวัสดีครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ ตัวเครื่อง STEMAR Innovation Dust Mite Killer เนี่ย หรือว่า Bed Bug Killer นะฮะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีจากที่อเมริกานะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องที่สามารถกำจัดไรฝุ่นและตัวเลือดเนี่ยให้ตาย 100% 100% เนี่ยทางเราการันตีนะครับว่าถ้าไม่ตายเนี่ยทางเราคืนเงินให้เลยนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยได้รับ certificate นะครับที่ผ่านการทดลองเนี่ยจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ากำจัดตัวเลือดได้ตาย 100% รวมถึงสถาบันต่างๆของทางสหรัฐอเมริกานะฮะไม่ว่าจะเป็น บริษัทกำจัดแมลง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัท service ต่างๆ ก็ใช้เครื่อง STEMAR ตัวเนี้ยในการกำจัดตัวเลือดและตัวไรฝุ่นเช่นกันนะฮะที่เรามาดูกัน อันนี้เป็นซากของตัวเลือดนะครับที่เราไปเก็บมาหลังจากที่กำจัดตัวเลือดไปแล้ว เป็นซากของทางโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็รวมถึงเกสต์เฮาส์ต่างๆนะฮะที่ติดมากับพวกชาวต่างชาติ ทางเราเนี่ยทำการไปพ่นตัวเลือด แล้วตัวเลือดเนี่ยก็ตกลงมาตายที่พื้นเราจะเก็บซากมาให้ดูครับ เป็นหลักฐานว่าตัวเนี้ยเครื่องเนี่ยสามารถที่จะกำจัดได้ตาย 100% เลย